รับคนเพิ่มไหม พูดเป็นภาษาเกาหลีว่ายังไง ไปดูประโยคพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 안녕하세요 NamPhanasa ค่ะ ประโยคที่ว่ารับคนเพิ่มไหม พูดเป็นภาษาเกาหลีได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ 사람 더 구하세요. 사람 더 구하세요. คำว่า 사람 แปลว่าคนค่ะ 더 แปลว่าอีก 구하세요 มาจากคำว่า 구하다 ที่แปลว่าหาค่ะ แต่เป็นรูปยกย่องนะคะ ฉะนั้นประโยคนี้ 사람 더 구하세요 หาคนเพิ่มอีกหรือเปล่าคะ นอกจากประโยค 사람 더 구하세요 แล้วนะคะ ก็ยังมีประโยคอื่นๆ ที่อาจจะฟังดูเป็นทางการนิดนึงนะคะ นั่นก็คือประโยคนี้ค่ะ 채용 계획이 있으세요? 채용 계획이 있으세요? คำว่า 채용 แปลว่าการจ้างหรือการว่าจ้างค่ะ ส่วน 계획이 หรือว่า 계획 แปลว่าแผนหรือ plan นั่นเองค่ะ 있으세요 แปลว่ามีไหมในรูปยกย่องคู่สนทนานะคะ ฉะนั้น 채용 계획이 있으세요 แปลว่ามีแผนหรือว่ามี plan ที่จะว่าจ้างไหมคะ มีอีกประโยคนึงนะคะ นั่นก็คือประโยคที่ว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างหรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังว่าจ้างคนหรือเปล่าคะ พูดแบบนี้ค่ะ 지금 사람을 채용 중이신가요? 지금 사람을 채용 중이신가요? คำว่า 지금 แปลว่าตอนนี้นะคะ 사람을 หรือจะพูดว่า 사람 เฉยๆก็ได้นะคะ แปลว่าคนซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนี้ค่ะ ส่วน 채용 เราเจอคำศัพท์นี้ในประโยคเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ แปลว่าการจ้างหรือว่าการว่าจ้างค่ะ 중이신가요 อยู่ในระหว่างหรือว่ากำลัง 지금 사람을 채용 중이신가요? เป็นยังไงบ้างคะ 3 ประโยคนี้หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ หากมีคำถามอื่นนะคะ สามารถพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ข้างๆ หรือข้างล่างนี้ ถ้ามีเวลาจะกลับมาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ